อ่า อืม สวยเหมือนเดิมนะเรา
เออ เออ ฮะเอออืมอืมอืมอะไรเนี่ยเออ อี เออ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  เออ อ่า โอ้ยโอ้ยร้อน โอ้ยเย็นเกิน โอ้ยร้อนเกินโอ้ยอีกนิดนึงอ่า เออ เอออะไรเนี่ยเออบ้าไปแล้วเนี่ย
เป็นเช้าที่ perfect จริงๆ น้ำส้มสดๆยามเช้าสุดยอดเลย อ๋อ มีตั้งหลายอย่างแน่ ขอบคุณค่ะแม่ ฉันกินซีเรียลแล้วกัน อุ๊ย
เฮ้ยดูสิ อาหารกำลังมาแล้ว ว้าว
ว้าว 1 2
1 2 3
3 4
ได้แล้วอ้าว
เออ
อ่า ฮะเออฮะ เออ ไม่มีเหลือเลยเหรอ โถ โอ้เกือบไปแล้วนั่นแหละ มื้อเช้าที่ห่วยแตกที่สุดเลย โถยโอ้โอ้ เอ้ยทำไมฉันซวยแบบนี้เนี่ย อี เออ เออ
สวัสดีจ้าเล็กซี่
ไม่ต้องทอนนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ นี่ครับคุกกี้
อืม เออโชคดีเสมอแหละ
ไม่มีของกินเหลือเลยเหรอเออ เอออย่างน้อยฉันก็ได้คุกกี้มาชิ้นหนึ่งแล้วกัน เออเออ ฮะ วันโชคร้ายเหรอ บ้าอะไรเนี่ย เออเออเออ เออโชคร้ายเหรอใครจะไปเชื่อกันเนี่ยเฮ้ย เออโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ ว้าวกลับมาเหมือนเดิมเลย
เออเออฉันอยากโชคดีเหมือนเธอบ้างจัง โอ้ยเออ
การสอบวันนี้สำคัญมากนะนักเรียน
เออ
เอ้ย
อืม
ขอบคุณครับเออ เออเออ เอาจริงดิเฮ้ย เออ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยเออนายมีปากกาไหม
โอ้มีสิโอ้นี่นักเรียนเงียบๆหน่อย
โอ้ เอ อเออ
ทำไมต้องคุยกันด้วยเนี่ยเอาไปจากห้องสอบเลยนะ
เฮ้ยเออเออ เออ
หนีมัน
อะไรกันเนี่ย
เออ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 
เออหืม อืม เออ ฮะเอ๊ะอะไรเนี่ย เธอมีปากกาไหม
ฮะ โอ้อยากได้คำตอบเหรอ โอเค เอาไปเลย
เออ เกินคาดแฮะ อืมหืมเออฮะ อืม อืมอืมอืม
ว้าวอยากกินแบบเธอจังเออ
อืม
เออเออเออ เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้แค่
โอ้โอ้โอ้มาตีเธอถูกทำโทษ
หาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอย่างน้อยเขาก็ไม่ยึดช็อกโกแลตใช้กันแล้วกัน เฮ้ อ่าอ่าอืม อืมเน่
เฮ้ยดูตามมาตาเรือบ้างสิ
เออเออโทษที
เออ
เอออืม ฮะ ฉันได้รางวัลเหรอโอ้ โชคดีแล้ว
เออพิลึกคนจริงๆอ่ะ อืมอืมเออฮะ เออเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ยเอออืมอืมอืมเออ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  เออไม่มีใครช่วยฉันเลยเหรอ เออ เอยสั่งอะไรมากินดีกว่า อะ เอานี่แล้วกันอืม เออฮะ เออ3 ชั่วโมงเลยเหรอเฮ้ยงั้นไปอาบน้ำดีกว่า อืมฮะ
เออเออเฮ้ยอุ้ยเออเออเออ
ฮะใครมาน่ะเอ้ย อืม
เออเออเออพิซซ่ามาส่งครับ โม
อืมเออขอบคุณค่ะ
เออ
อืม
เออ
ฮะ
เออไม่ทิปหน่อยเลยครับ
ฮะเออ
เออ
ได้ค่ะ อืม
เออ
ฮ่าหวังว่าจะเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดนะ ฮะฮะ อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะ โอ้โหแข็งโป๊กเลย กินได้ที่ไหนลูก จะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ย
เฮ้ยหิวจังเลยแฮะ เออเออเออ ไม่มีอะไรเลยนี่นะเฮ้ย เออสั่งพิซซ่าดีกว่าเรา โอ้เร็วจัง เออ
พิซซ่ามาส่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ คุณเป็นลูกค้าคนที่1,000ของเรา
โอ้
คุณได้4 ถาดฟรีค่ะ
โอ้แจ่มเลย อ่า อ่าอร่อยจังโอ้พิสตาชิโอ เออ เออเออ ว้าวเจ๋งเลย แกะเปลือกหมดแล้วด้วยอ้าวงอมงอมงอม
แกะไม่ออก อ่าอืม อ่าอ่ะอ่ะ โถยแกะไม่ออกเลยอ่ะ อืม อ่า โอ้ โอ้ย เม็ดเปล่าโถ
เออ
The colors of my love. Blue, green, yellow, red, purple. Looks like a rainbow. Me, just going with the flow.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเกลียดเพลงนี้จริงๆ ออกไปสูดอากาศหน่อยดีกว่า เงียบสงบดีจัง ฮะ เอาจริงดิ
ผมอยากแน่ใจว่าเธอเข้าใจความหมายของมันนะ
น่าเบื่อจริงๆ
เออเล็กซี่เงียบเลยออกมาหน้ากระดานอยู่นี่เลย
โอเคไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ เอาล่ะทุกคนวันนี้ฉันจะบอกทุกคนว่าทำไมฉันถึงเก่งกว่าซู นี่คือเหตุผลแรก
เออโอเค
นี่นักเรียนพอได้แล้ว เออครูขอโทษนะ
น่าขายหน้าจัง ทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้
เออเธอโอเคไหม
ขอบใจ
เออไปเที่ยวบ้านฉันกันเถอะ
ไม่ work อ่ะ
อ๋อ เออ
บ้าจริง
ให้ฉันช่วยนะ เอ๊ะเอ๊ะอึ๊บเน่
ฮะ
ใช้ได้แล้ว
โอ้
มันฝรั่งไหม
ว้าวเอาสิ อืมแล้ว อ่า ฮะฮะ ฮะ
อืมงอม
โอ้
งอมงอมงอม
เออ
งอม
ฮะ มันฝรั่งฉันไปไหนอะ ฮะ อ๋ออยู่นี่เองอืม
เฮ้ยระวังนะ
เออเออ ฮะ
มาทำมิลเชคกัน
เอาสิ
เฮ้ เออ เออ ฮึบ เปลือกเราไม่ต้องใช้
ให้ฉันช่วยนะโอ้โอ้โอ้ เอ้ยเอออุ้ย
อ่า เธอปั่นได้ไหม
อ๋อได้สิฮะ ฉันทำได้
อ่านี่แหละที่ฉันต้องการ โว้วเธอทำอะไรลงไปเนี่ย
คือขอโทษทีนะ
เออ
ทำไมเลอะแบบนี้ทำความสะอาดแล้วเก็บของนี้ด้วย
เอ้ย
เออ คุกกี้
อ่า
อ่า
อืม
อ่าโอ้โอ้โชคดี
โชคดีเออ
อ่า
เฮ้ย
ฮะ อืม
โอ้โห ว้าว
อ่า เออ
อืม อืมอืมอืม
โอ้มาร์ตี้มาที่หน้ากระดานหน่อยสิ
ฮะเฮ้ย
เออได้จังหวะแอบถ่ายรูปแล้ว perfect เลย
ฮะอะไรเนี่ยโอ้ โอ้
ฮะเออ
เอ้ยตายแล้ว
เล็กซี่ห้ามใช้โทรศัพท์ในห้องออกไปเลย
โอ้ เอ้ยหวังว่าเขาคงไม่เห็นนะ หา ฉันจะส่งข้อความหาเขา
ฮะ เอ้ยอะไรเนี่ยนายเขียนเหรอ
เปล่าแต่ฉันรู้วิธีแก้นะ
โอ้เอาเลยสิ
เออ ฉันรู้คำตอบแล้ว
ฉันรักเธอใครมาเขียนไว้เนี่ย ฮะ
อืม โพสต์ใหม่ ไลค์เหรอโอ้ฉันทำอะไรลงไปอ่ะเฮ้ยลบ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 โอ้ยโอ้ยโอ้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  โอ้โอ้ไม่นะโถ่เอ้ย
มาร์ตี้เป็นผู้ชายที่สุดยอดมากเลย
ฮะ เออ
เธอรู้เปล่ามาร์ตี้จัดปาร์ตี้ด้วยล่ะเขากำลังหาสาวที่เลิศที่สุดในโรงเรียนอยู่ล่ะโอ้ให้ตายสิ
ฮะ ฉันจะต้องป๊อปที่สุดให้ได้ และเป็นแฟนของเขา ทีนี้ทุกคนจะได้รู้กันสักที โอ้ไม่นะ
เอ๊ะ
มาร์ตี้คุณจะรับเล็กซี่เป็นภรรยาหรือไม่
เธอจะมางานปาร์ตี้ฉันหรือเปล่า
ฮะ อะไรนะ
อ๋อม งอมงอมงอมไงพวกงานปาร์ตี้คืนนี้นะจำได้เปล่า
ไม่นะ ถ้าฉันทำความสะอาดบ้านแม่ต้องให้ฉันไปปาร์ตี้แน่เลยแม่คะ แม่คะหนูทำเสร็จแล้วหนูไปปาร์ตี้ได้ยัง
ไหนขอแม่เช็คดูก่อน หืม หืมหืมสะอาดดีแต่แม่ไม่ให้ไป หืมอ้อ
แต่หนูอบเค้กให้ด้วยนะคะ
หืม โอเคเล็กซี่แม่อนุญาตแต่ต้องกลับเที่ยงคืนนะ
ขอบคุณค่ะแม่ yes ฉันจะต้องเลิศที่สุดในงานโอ้ไม่นะฉันมีชุดเดิมๆแค่2ชุดเองอะ ฮะรู้ได้ไงเนี่ย ฉันอยากได้เดรสไปงานปาร์ตี้ค่ะ ค่ะฉันเลือกชุดนี้ ว้าวดูสิฮะขอบคุณนะ
เอ้ย
ว้า
เออ
ว
โอ้ เออมาสิอยากเต้นรำกันไหม
ไงอยากสิ
ฉันว่าฉันต้องจูบเธอ อืม อืม อืม
ลิปสติกฉัน โอ้
เฮ้ย เอ้ย เออเธอชอบปาร์ตี้นี่ไหม
ชอบสิขอบใจนะ
เออเออดีเลยมันเป็นปาร์ตี้ที่สำคัญกับฉันมากเลยแหละ โอ้เอออืมอืมอร่อยดีนะ
ดีใจที่ได้เจอเธอนะ
ฮะโอ้ เออ ทำไมเธอถึงกลับล่ะเนี่ยเออเฮ้ยคนสวยเนี่ยเป็นใครกันเนี่ย
ต้องย่องเข้าไปเงียบๆ เออ เฮ้ยฉันทำได้
กลับช้านะเล็กซี่ เห็นไหมว่ากี่โมงแล้วเล็กซี่
หนูก็รีบแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่เร็วพอ
แม่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นลูกถูกกักบริเวณ
โอ้ยังดีที่ไม่ถูกยึดโทรศัพท์ด้วยอะ ไม่นะ ไม่ฉันทำโทรศัพท์หายอะโถ่เอ้ย โทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่ไหนนะ เออ เออแกนี่โบราณจริงๆอะโอ้ยเอ้ยตายแล้ว ฉันขอโทษนะ เอ้ย ได้เวลานอนแล้ว เออ โถ
อืม
ห้ามฝันหวานถึงหนุ่มๆล่ะ
ฮะฉันจะต้องหาเจ้าของโทรศัพท์นี้ให้เจอ สาวคนไหนทำตกไว้เนี่ย
อืม
อรุณสวัสดิ์เล็กซี่วันนี้ทำความสะอาดด้วยนะ
โอเคค่ะแม่ เสร็จสักทีหนึ่ง แม่คะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอขอแม่เช็คหน่อยสิ แล้วบนเพดานล่ะ
ฮะโอเคค่ะแม่เอ้ย ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย อะไรเนี่ย ฮะฉันไม่เข้าใจภาษาจีนอ่ะ ที่รัก เธออยู่กับสาวเหรอ
อีกลิ่นอะไรน่ะลูกยังไม่ได้ซักผ้าเลยนะและพรุ่งนี้ก็มีสอบด้วยลูกต้องไปโรงเรียนนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคนักเรียนเราจะเริ่มสอบกันแล้วนะ และแน่นอนห้ามใช้โทรศัพท์
อืม
อาฮัม
เออ
ขอบใจขอบใจ ขอบใจ
อืม
เออเครื่องนี้เก็บไว้ก็ได้
เอ้ย
และห้ามโกงนะนักเรียน เออ
ฮะ
เอ้
เออ
ยเฮ้ยทำไงอะเฮ้ยไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยเฮ้ยฮะ เออไม่ work อะเฮ้ย อืม ไม่มีคำตอบเลยอะ
เธอน่าจะมีเครื่องสำรองไว้นะ เออชึบเออ
ฉันต้องทำให้ได้ด้วยตัวเอง มาร์ตี้ฉันรู้คำตอบแล้ว เรียบร้อย
โอ้ว้าวเร็วจังเลยนะเล็กซี่ เออเออเฮ้ยพวกวัยรุ่นเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องความรักสินะ
ฉันต้องหาเธอให้เจอ เฮ้ยเออเออ เออ
ฉันสีเหลือฉันเหลือฉัน
ฉันนี่แหละที่เธอต้องการ
เออแปลกจังแฮะ เออ โอ้
ใครเป็นคนทำ
โอ้อุ๊ย
หน่อย ฮะหมาตีนั่นโทรศัพท์ฉันนี่
เออ
เอาคืนมานะ
เออเออเออ
มีรูปฉันที่หน้าจอนั่นไง
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เออ
ปลดล็อกไม่ได้
เออพิลึกคนเออ
ว้าว
นักเรียนจับคู่ทำรายงาน
เอออื
มานี่นั่งนี่สิ
ม อืมแม่ แม่
อะเจอแล้ว ฮะเข้ามาใกล้แล้วโอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้
ย
อะไรน่ะโอ้นี่เธอโอเคนะ
โอ้ย
เออ ฮะเอออืม
ฮะนั่นโทรศัพท์ฉันนี่ ฮะ นั่นโทรศัพท์ฉันอ่ะ
เอ๊ะฮะเธอปลดล็อกได้เหรอฮะโอ้ เออ เออทุกคนหยุดก่อนฉันเจอนางในฝันแล้ว
ของฉัน
นั่นโทรศัพท์ของฉัน ของฉันต่างหาก
เออ เออ